ฉันไม่หวังเป็นคนสำคัญแทน แค่ใจแน่นยังอ่อนโยนและหยัดยืน ไม่สัญญาว่าจะรักไม่เป็นอื่น แต่จะเป็นไหล่ยื่นเมื่อเธออ่อนแรง หากวันนี้ยังหลงเงาเขาอยู่ ฉันจะเป็นแสงสู้กลางใจแห้ง อาจไม่หวือหวาเหมือนภาพในแสดง แต่อย่างน้อยจะไม่แกล้งเธอให้ช้ำ ถ้าเธอยังฝันร้ายในคืนเหงา ฉันจะเฝ้าอยู่ใกล้ไม่หนีหาย อาจไม่เหมือนเขาคนนั้นในวันวาย แต่จะไม่ทำให้เธอซ้ำย้ำอีกเลย สวัสดีครับ มาพบกับช่องของพี่หมออะตอมนะครับ ช่องนี้เป็นช่องที่ดูดวง โดยใช้ศาสตร์แห่งไพ่ tarot วันนี้เราตามติดเกี่ยวกับพลังงานความรักนะครับ คนที่นะครับส่งพลังงานถึงคุณทุกดวงที่ผ่านมาเจอในคลิปนี้นะครับ เขาส่งพลังงานถึงคุณอย่างไรบ้างในวันนี้ครับผม มีไหม ส่งพลังงานอะไรถึงคุณ มีไหมฮะในกล่องพลังงานเขาอะพี่หมอขอแบบสำรวจความคิดเขาหน่อยเนาะเขามีอะไรถึงคุณไหม ความคิดเขาเปลี่ยนเขาแหว่งไปไหมหรือว่ายังไงบ้าง พี่หมอขอดูก่อนว่าพลังงานของเขาเป็นไงบ้าง เขาส่งถึงคุณน่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณน่ะในวันนี้เป็นยังไงบ้าง พี่หมอจะเปิดไพ่ทั้งหมดสี่คู่ อ่าสงสัยอะไรพี่หมอจะถามเพิ่มดีกว่าเนาะ อ่าไปดูความคิดเขากันเถอะ อืมคนคนนั้นที่ส่งพลังงานถึงคนที่ผ่านมาเจอในคลิปนี้นะครับ ไปแล้วนะชึบ ชึบ มามาดูพลังงานคู่แรกนะครับ คู่แรกอ่ะเขาอ่ะ เขาโฟกัสเรื่องงาน เขาโฟกัสเขาถึงแม้จะมีคุณอยู่ในใจเนาะแต่ว่าดูเหมือนว่าเขาก็ ส่งพลังงานมาก็คือว่าเขาโฟกัสเรื่องงานนะครับเรื่องความมั่นคงในชีวิตของเขามากกว่าแต่ว่าเอ่อพอไพ่คู่ถัดมานั่นหมายความว่าเขาอะ เขาจริงๆแล้วเขายังห่วงคุณยังคิดถึงคุณอยู่เลยยังไม่อยากจะเสียคุณไปไหนเลยครับแต่ว่าเขาก็กอดเก็บความรู้สึกนี้เอาไว้เนาะกับตัวเองลึกๆอยู่นะครับแล้วก็เขาอะอยากเขายังรู้สึกว่าเขาอยากจะเดินมาหาคุณอยากจะ รู้สึก เขายังรักคุณอยู่อะยังอยากจะกลับมาหาคุณแต่ว่าก็ขอเก็บความรู้สึกนี้เอาไว้ก่อนเนาะ อืมแต่เขาอยากมาหานะอืมลึกๆแล้วอะคนคนนี้ครับเขากำลังที่จะ เหมือนเหมือน ความรู้สึกของเขานะ เขารู้สึกว่าเขาจะใช้เหมือนกับจริงๆเขาคิดเรื่องคุณเยอะมากๆในหัวใจเขาเนาะแต่เขากลบความคิดของเขาด้วยการทำงานเขาเลือกที่จะเอาการทำงานหรือว่าโฟกัสเรื่องงานเนี่ยเพื่อที่จะกลบความรู้สึกที่มันว้าวุ่นในใจความรู้สึกที่มันยังมีไฟต่อคุณอยู่แล้วก็มีแผนในใจเนาะแต่ว่าเขาว่ามีอีโก้เนาะคือว่าเขาต้องการที่จะเหมือนกับ เออไม่อยากง้อใครอ่ะอืมแต่เขาก็คิดอยู่ว่ายังมั่นคงกับคุณอยู่เพราะว่าเห็นคุณมีคุณค่าอยู่นะครับไม่อยากเสียคุณไปหรอกอยากจะเดินเข้าหาด้วยอยากจะมาบอกรักเหมือนเดิมอืมคุณกับเขามีประเด็นกันแน่นอนเนาะถ้าเจอไพ่คู่เนี้ยนะครับเขาที่ส่งพลังงานมาเนี่ยแล้วเขาก็คิดถึงเรื่องราวเก่าๆครับ เขากำลังคิดอยู่ว่าเนาะดูเหมือนว่าถ้าเขาคิดว่าอยากจะกลับมาเนี่ย เขาก็คิดต่อไปอีกว่าเอ ลังเลครับลังเลคือว่าถ้าเขาแบบกลับเข้ามาอีกอ่ะ มันจะทะเลาะกันอีกไหมอ่ะมันจะมีปัญหาอีกไหมอ่ะนะในวันที่เขากลับมาเนาะ หรือเขาอาจจะมีภาพของการที่คิดวนไปวนมาเกี่ยวกับเรื่องของการที่วันที่เขาจากคุณไปอ่ะ นะวันที่เขาจากคุณไปอ่ะเขา มีภาพบางอย่างที่เขารู้สึกว่ามันตัวเขาเองไม่คุณก็เขาอะมีการเอาเปรียบกันหรือเอาชนะกันหรือมีอคติต่อกันเนาะแต่ว่าการที่จากกันมาเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันมีแต่ผู้แพ้เนาะมันไม่ได้มีผู้ชนะเลยนะในวันที่จากกันมานะครับมันเป็นวันอาจจะเงียบออกมาก็ได้เดินเงียบออกมาหรือว่าการจากกันแบบมีอคติก็ได้นะครับเรียกว่าโอ้มันเจ็บกันทั้งคู่เลยเขายังคิดถึงวันนั้นอยู่เลย อืมไปต่อดีไหมไปต่อนะเอาคิดอะไรอีก มีอะไรอีกไหมเพิ่มเติมมีไหม วันนี้ความคิดของเขาคนนี้เป็นอย่างไรบ้าง จริงๆแล้วอ่ะวันนี้อ่ะเขาอ่ะแอบคิดถึงคุณมากนะครับแล้วก็อยากจะกลับมาขอโอกาสแหละเขายังแอบติดตามคุณอยู่เลยเขาดูคุณตามสื่อโซเชียลมีเดียอยู่เลยนะครับคือถ้าเขาไม่ติดตามคุณตามสื่อโซเชียลมีเดีย เขาขับรถผ่านที่ที่คุณอยู่เขาก็แอบมองครับแอบมองบ้านคุณแอบมองใต้ตึกแอบมองที่อยู่ของคุณอ่ะชำเลืองหรือไม่งั้นนะเขาก็เล่นแบบเหมือนโทรหาคนอ้อมๆเนาะ chat message ไปอ้อมๆว่าอืมถามกับคนที่รู้จักกับข้างคุณว่าตัวคุณเองอ่ะ เป็นยังไงบ้างอยู่ดีมีสุขไหมเงียบไหมเหงาไหมเศร้าไหมอยู่ไหมหรือว่ามีใครไปแล้วน้องเขายังเฝ้าติดตามคุณตามสื่อโซเชียลมีเดียอยู่เลยนะคนคนนี้อืมคือเหมือนดูเหมือนเขาตัดคุณไปหรือว่าคุณมีประเด็นกับเขามันยังไม่ขาดยังไม่ขาดครับความรู้สึกเขายังไม่ขาดเนาะ อู้ หัวใจของเขาเปลี่ยนแปลงไปนะครับเขากำลังคิดเนาะถ้าไพ่ใบนี้ก็คือว่า เหมือนกับเขาคิดว่าเขาจะกลับคืนมาครับใจของเขากำลังอยู่ในในช่วงของการที่จะ transform เนาะเปลี่ยนแปลงคุณกับเขาอะถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นเนาะเป็นแปลว่าคุณอะจบกันไปแล้วจบกันในมิติหนึ่งไปแล้วนะเรียกว่า อะเลิกกันไปจบกันไปห่างกันไปเรียบร้อยแล้วก็พลังงานของคุณทั้งสองอะมันยังเชื่อมตรงต่อกันอยู่นะครับคุณจะไม่แปลกใจหรอกว่ามันเชื่อมกันยังไงเนาะเพราะว่ามัน มันเหมือนกับว่าบางครั้งเองอะนะการเชื่อมต่อหรือความผูกพันเนี้ยมันยังคงคิดถึงอยู่มันยังไม่หายไปไหนเลยมันอยู่ในจิตวิญญาณข้างใน นั่นหมายความว่าเวลาที่คุณนึกถึงเขาเขาก็จะนึกถึงคุณนะครับมันก็จะเป็นการโทรหากันพอเขานึกถึงคุณเมื่อไหร่คุณน่ะก็นึกถึงเขาหรือบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่ามีอคติหรือว่ายังโกรธเขาอยู่เนาะบางทีคุณอาจจะบ่นบ่นจนแบบบ่นในใจออกมาเหมือนโต้ตอบเถียงกันเถียงกันเหมือนเขาอยู่ข้างคุณนะเรียกว่าเถียงกันทางจิตก็มีเนาะหรือไม่ก็หลุดออกมาถ้าอยู่คนเดียวไม่มีใครอยู่ข้างคุณเนี่ยบางทีคุณเองก็บ่นพึมพำพึมพำอ่ะเหมือนโต้ตอบเขาอ่ะเออในวันที่เขาทำร้ายคุณอะไรต่างๆพวกเนี้ยมันก็จะมีอยู่ในกระแสของความคิดของคุณทั้งสองอยู่เนาะเพราะดูเหมือนเลิกกันไปแล้วอ่ะยังไม่ขาดกันเลยเนาะแล้วก็เอ่อเขาติดตามคุณอยู่นะครับตอนนี้วันนี้พลังงานของเขาอ่ะที่อยู่ในกล่องพลังงานของเขาอ่ะเขาคิดกลับคืนมาครับเขาคิดกลับคืนมาเพื่อที่จะเยียวยาหัวใจเขามีความรู้สึกว่าเขาใจเขาเย็นขึ้นแล้วเขาอยากจะมาเยียวยาหัวใจกันซึ่งกันและกันคือเหมือนอยากปรับความเข้าใจอ่ะพลังงานของเขาอยากปรับความเข้าใจเนาะอืม เขาคิดเยอะเลยนะตอนนี้เขาปลีกวิเวกเนาะการว่าปลีกวิเวกก็หมายถึงว่าแบบเหมือนเขาแบบ พยายามเอางานมากบแต่ว่าความรู้สึกของเขาก็คือว่าตอนเนี้ยสมมุติว่าเขาอยู่กับใครก็ตามเนาะ คนคนนี้อยู่กับใครก็ตามคนคนนี้ก็จะไม่ไม่ไม่เรียกว่าไม่ participate ก็คือว่าไม่ไปร่วม ไม่ไปร่วมสังฆกรรมถึงแม้ร่วมไปแล้วเนี่ยแต่ใจอ่ะต้องการที่จะอยู่คนเดียวอยู่ตัวคนเดียวคุยกับตัวเองคุยกับตัวเองเนี่ยอยู่คนเดียวนะถ้าบ้านมีคนเยอะๆอยู่ในบ้านเขาก็ออกมานอกบ้านเนาะถ้านอกบ้านมีคนเยอะเขาก็หลบเข้าไป นะถ้ามีห้องอยู่สองห้องทุกคนอยู่ห้องนี้เขาก็จะไปอีกห้องนึงคือเขาจะอยู่ในภาพแบบนี้ครับหัวใจของเขาตอนนี้เป็นแบบนั้นนะครับอยู่ในภาพของการปลีกวิเวกและถามใจตัวเองอยู่กับความรู้สึกของตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เอาละแล้วดูเหมือนสัญญาณก็ค่อนข้างจะแต่เขายังไม่กล้าเนาะเขาอยากกลับมาขอโทษขอโอกาสคุณอีกครั้งอะอยากพูดคุยบางอย่างอืมอยากกลับมาปรับความเข้าใจเนาะพี่หมอดูก่อนพี่หมออยากถามว่าเวลาที่เขาส่องคุณอะเอาส่องแล้วความรู้สึกเขาได้อะไร ตอนนี้เขามาส่องตามสื่อโซเชียลอะแว็บที่เขาคิดในสมองของเขาหรือความคิดของเขาอะเขาคิดอะไร คิดอะไรบอกมา ไปส่องแล้วคิดอะไรเนี่ย อ่ะ นี่คิดอะไรส่องแล้วคิดอะไร ชึบ อืม เขา ขอพลังงานอีกทีนึงมาส่องแล้วคิดอะไรเนี่ย เขาพยายามเก็บอารมณ์อ่ะเขาส่องแล้วก็คิดอะไรอ่ะพลังงานยังไงนะทำไมถึงดูเหมือนตึงๆทำไมรู้สึกเหมือนกับข่มความรู้สึก เอ่อ เขารู้สึกว่าเขาควรจะมอง คือเขาเขาอ๋อเหมือนพลังงานของเขาเหมือนกับ เขาก็อยากจะรอคอยคุณน่ะแต่เขาก็คิดว่าการรอคอยนี้มันจะได้เหรอ มันเป็นไปได้เหรอ ฮะ เดี๋ยวนะเขาคิดอะไรนะขอดูก่อน นี่ไงเขาคิดขัดแย้งกันในความรู้สึก <laughs> คือสิ่งที่เขามองไปแล้วอ่ะเขาก็เขาก็มองคุณว่าโอ้โหคุณทั้งแบบ เอ่อ คุณเป็นผู้หญิงที่ดีมากๆหรือว่าเป็นคนที่ดีมากๆกันถ้าใครเป็นพลังงานผู้ชายก็คือเป็นผู้ชายที่ดีมากๆถ้าเป็นพลังงานหญิงก็คือเป็นพลังงานหญิงที่ดีมากๆนะครับคือว่าเขาเหมือนกับว่าเขาเห็นคุณแล้วแบบเหมือนเขาลูบโทรศัพท์อะสมมุติว่าเขาส่องตามสื่อโซเชียลเนาะ ใจของเขาก็คือเหมือนมองคุณแบบผ่านสื่อโซเชียลต่างๆเนาะอืมแล้วเขาก็จับนะเอามือลูบหน้าจอเนาะแล้วก็ก็ในใจเขาก็บอกว่า ฉันพลาดแล้ว พลาดแล้วที่เสียคุณไปที่ทิ้งคุณไป ที่จบความสัมพันธ์นี้เขาเห็นคุณน่ะเขามีภาพของความเจ็บปวด ทุกข์ในใจเหมือนกับความรู้สึกที่ว่า เขาอยากกลับมาก็กลับมาไม่ได้เออเขารู้สึกแบบนั้นถึงแม้ว่าอยากจะมาก็มาไม่ได้ความรู้สึกนั้นเหมือนกับว่าตัวคุณเป็นคนที่ดีมากๆที่เขาไม่เคยเจอว่าพลังงานของคุณเป็นพลังงานที่ดูแลเขา support เขาดีทุกอย่างอยากกินอะไรเหรออยากกินของดีแค่ไหนอยากแบบอยากอยากคือว่าเหนื่อยก็นวดให้อย่างนี้เนาะอืมหิวน้ำไหมนู่นนี่นั่นนะเจ็บป่วยหรือเป็นไข้หรือหาอยู่หายาให้นะกู้เงิน support เปย์ทุกอย่างเขามองภาพนั้นว่าโธ่คนที่ดีที่สุดของฉันวันนี้แบบเจ็บเหลือเกินนะคำว่าเจ็บเหลือเกินคือ เอามือลูบจอเนาะเราคิดว่ากลับคืนมาก็ลำบากแล้วมันจบแล้วเนาะมันสุดทนอะเหมือนเจ็บดูแล้วเจ็บ ดูแล้วเจ็บว่าเสียคนดีไปเนาะโอ้ยตายแล้วพลังงานเป็นแบบนี้จริงๆแล้วพลังงานตัวนี้มันขัดแย้งนั่นเองหมายถึงว่าเขาว่าอยากจะรอนะเขามีความรู้สึกว่าเขามองไปแล้วอ่ะเขา เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะรอคอยคุณเขายืนเขามองดูคุณอยู่ไกลๆนั่นแหละแล้วเขาก็รู้สึกว่าอืมเขาควรจะรอหรือควรจะไปต่อดี เนาะเขาพยายามใช้เหตุผลพยายามใช้เหตุผลว่าเขาจะรอคุณหรือว่าเขาจะไปต่อดีจะกลับมาไหมหรือว่าจะไปต่อดีนั่นคือคำถามที่เกิดขึ้นในใจของเขาเขารู้สึกว่า เขาเห็นคุณยังเป็นคนที่มีคุณค่าเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่ดูแลเขามาตลอดแต่ว่าวันนี้เขารู้สึกเจ็บปวดแล้วว่ามันจบแล้ว คิดอะไรอีก ให้เล่าความรู้สึกมาส่องเขาแล้วมีความคิดอะไรผุดในหัว ให้เล่าอีกสองคู่บอกมาเลย เนาะไหนดูซิความรู้สึกของเขาว่ามันลึกแค่ไหน มันไปไกลแค่ไหนมีดีมั่งไหมหรือมองแล้วเจ็บมองแล้วปวดอืม ชึบ จากดีกว่าเศร้าใจเจ็บปวด โอ้โห โหดร้ายรักสามเศร้าเอาต่างคนต่างมีรักสามเศร้าหรือคุณไม่ได้มีกันแค่สองคนแหละนะมันมีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวพันกันเนาะเขาอาจจะมีคนของเขาแล้วคุณก็อาจจะมีคนของคุณก็เป็นไปได้หรืออาจจะมีหนึ่งไม่ใช่มีคุณสองคนอ่ะเจ็บปวดกันนะครับเขามองมาแล้วเขาบอกว่า โอ้ยไม่ใช่นะจากเธอว่าจากเธอมาใช่ว่าไม่รัก ดูแล้วก็เจ็บหัวใจเหลือเกินดูแล้วก็ เจ็บปวดหัวใจแล้วมันเป็นรักสามเศร้าคิดว่าหนีไปดีกว่าจากไปดีกว่าเขาบอกว่าจากไปอ่ะไม่ใช่ไม่รักนะที่จากมายังคงรักอยู่เหมือนเดิมอืมแต่ว่ามันคงกลับไปไม่ได้แล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับในความรู้สึกของเขา เอาล่ะอีกคู่หนึ่งชุบ คูเขาบอกว่าคุณน่ะนิ่ง คุณน่ะนิ่งคุณน่ะแบบว่ามีศักดิ์ศรีเนาะแต่ว่ามันดึงดูดในหัวใจเขาอะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาพยายามสู้กับความรู้สึกที่มองคุณอยู่เอ้ามาส่องแล้วก็เจ็บกันทั้งนั้นเนี่ย แสดงว่าพลังงานสี่คู่เนี่ยมาแอบดูแต่เจ็บเองอะโอ้โหหัวใจหวั่นไหวเนาะอืมขยันส่องก็ขยันเจ็บเอายิ่งเจ็บแล้วยิ่งส่องเอ้าจะมาส่องทำไมถ้าส่องแล้วยังเจ็บอยู่แบบนี้เนาะอืมเขาพลังงานของเขาอะ ใจเขาก็อยากจะกลับมาแต่ตอนที่ส่องอะเนาะอืมเอาตัวหลักนะที่เขาบอกเขาอยากจะกลับมาปรับความเข้าใจเนาะมีแต่ตอนที่ส่องอะเขากลับรู้สึกหลายๆอย่างที่ซับซ้อนในใจเขาครับเพราะความรู้สึกของมนุษย์มีความซับซ้อนแน่นอนเวลาที่แอบส่องหลายๆคนที่แอบส่องตัวคุณเองอาจจะเคยแอบส่องใครบางคนที่คุณมีประเด็นเนาะคุณยิ่งส่องยิ่งเจ็บอะคุณก็ยังส่องใช่ป่ะแล้วเวลาที่คุณส่องอะมีทั้งโกรธทั้งโมโหทั้งแบบอะไรต่างๆคงจะเยอะแยะมากมายส่วนพลังงานนี้ที่พลังงานของไพ่ที่จับอยู่เนี่ยนะครับเป็นดวงของใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในนี้นะ ที่เป็นลูกดวงในนี้นะครับ คือเวลาที่เขาส่องอะสตอรี่คุณอะเขาส่องแล้วเขารู้สึกว่าแบบ เขาแบบเหมือนอยากรอคอยมีความหวังหนึ่งสองคือพยายามคุมใจตัวเองนิ่งๆส่องแล้วก็นิ่งๆแต่ใจก็เหมือนรอคอยอะไรบางอย่างแต่ว่าก็พยายามคุมตัวเองอยู่นะครับลึกๆเนาะคุมส่องแล้วก็ตึงอ่ะมีอาการตึงด้วยภายนอกคือเก็บอารมณ์มองดูแบบเหมือนตะแบบดูแบบเขาใจจดใจจ่อมากเลยเวลาที่ส่องคุณอ่ะแต่ว่าในภายในอะครับที่เขาส่องอยู่เขาก็เหมือนคิดคิดในใจว่าเขารอคอยคุณเนี่ยยังมีความหวังแหละเนี่ยมันสัมพันธ์กับไพ่ใบนี้แหละที่อยากจะกลับมา แล้วที่สำคัญคือ เขาส่องแล้วเขาเหมือนกับเนาะบางพลังงานเนี่ยถึงขั้นแบบจูบหน้าจออะแต่ว่าจูบแบบเจ็บๆอะหรือบางบางคนคือมองไปแล้วก็เอามือได้แค่ลูบหน้าจอแบบนี้ฮะอาการแบบเนี้ย ได้แค่ลูบแบบเนี้ยรูปแบบโอ้เสียดายจังนะครับมีพลังงานนี้อยู่นะครับซ่อนอยู่ในนั้นแล้วก็เจ็บเหลือเกินอ่ะเจ็บหัวใจเหมือนกับว่าเสียแล้วอะเสียดายเจ็บปวดเหลือเกินเนาะแล้วก็รู้สึกว่า เศร้า อืม เศร้ามากเลย เหมือนเขาแบบว่าเขาจากมาแล้วเขารู้สึกว่าเขาเจ็บปวด แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เขาไม่รักนะที่เขาจากมานะเขาเจ็บปวด แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเห็นคุณน่ะ เหมือนกับไพ่ไพ่ใบนี้นะ พลังงานของเขาอะครับ มันเหมือนกับพลังงานที่เขาเขามองคุณจากสื่อโซเชียลจากหน้าจอใช่ไหม แล้วเขาก็เห็นคุณน่ะอยู่ในภาพของความที่เรียกว่า สง่า มีราศี ดูดี มีเสน่ห์ และสิ่งเหล่านี้มันดูเหมือนกับเป็นคนที่หยิ่งอะแต่ว่าในตัวตนน่ะมีดี คือมีศักดิ์ศรีในตัวเองเหลือเกิน แล้วอยู่สูงมากๆ ส่วนตัวเขาเองอะเขากลับรู้สึกว่าแบบ เมื่อเขารู้สึก คุณดึงดูดพลังงานเขาไปอะเขาเขาพยายามต้านความรู้สึกเขาเองครับ ตัวเขาเองพยายามแบบฝืนนะครับ เขาเรียกว่าฝืนแบบอืดคือฝืนตัวเองแบบ เฮ้ยเหมือนกั้นหายใจแล้วก็ถอนหายใจอ่ะ นั่นแหละคือพลังงานของเขาตอนเนี้ยดีฟขนาดนี้เลยนะครับ พลังงานของเขานะ พี่หมออ่านพลังงาน เอาละมาถึงนะ อันนี้คือส่องนะ อารมณ์ส่องเนาะ อารมณ์ส่องแล้วเจ็บมากครับ ส่องแล้วเจ็บ ส่องแล้วเจ็บพวกเรายังจะส่องอยู่ไหมครับ ขอถามลูกดวงก่อน ปกติถ้าลูกดวงไปส่องเขาเนี่ยส่องแล้วเจ็บอยากส่องอยู่ไหม ใครอยากส่องนี้เดี๋ยวใครใครส่องยกมือขึ้นนะ แล้วคอมเมนต์มาได้นะครับ เอาเราไปต่อเนาะ เดี๋ยวพี่หมอจะถามจักรวาลเนี่ย ใจเขาอยากกลับมาแล้วเนี่ย ใจมีอาการอยากกลับมาปรับความสัมพันธ์อยากปรับความเข้าใจเนาะ อืม ใช่ไหม เขาอยากกลับมาใช่ไหม confirm นะ ความสัมพันธ์นี้ไม่จบถูกไหมครับ ความสัมพันธ์นี้ไม่จบนะ เพราะว่ามันจะต้องเหมือน return กลับมา ไม่จบใช่ไหม ความสัมพันธ์นี้ยังคงอยู่ต่อใช่ไหมครับ จะมีการกลับมาหากันใช่ไหมครับจักรวาล จักรวาลว่าไง อันนั้นแอนชุบ โอ้ย แม่เจ้า <laughs> พี่หมอบอกแล้วว่าพวกคุณสองคนอ่ะ ทิ้งกันไม่ได้ มันเชื่อมโยงกันในหัวใจแล้ว ที่พี่หมอบอกว่าคุณโทรหาเขา เขาโทรหาคุณทางจิตวิญญาณอ่ะ ไพ่ใบนี้ยืนยันชัดเจน พวกคุณความสัมพันธ์ยังไม่จบกัน ไม่มีการจบแน่นอนครับ ลูกดวงที่อยู่ในช anel นี้นะ ดวงของคุณนะ นะ หลายๆดวงนะ มีโอกาสจะเป็นของคุณเลยทีเดียวนะครับ เขาไม่จบครับ เนี่ยพลังงานคือชัดเจนมาก วันนี้ดึงดูดมาก เขาส่งพลังงานมา คือเขาจะ return กลับมา แต่การกลับมาของเขาไม่สามารถกลับมาในรูปแบบเก่าได้ มันจะกลับมาในลักษณะของการเท่าเทียมกัน การให้การรับ ความมั่นคง คุณและเขาจะมีบ้านหลังเดียวกัน คุณและเขาจะได้มาออกแบบชีวิตกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ และจะได้มาลงรอยกันอีกทีหนึ่ง โอ้โห พี่หมอ ลุ้นเนาะ ลุ้นเนาะ จากความสับสน เอาพลังงานจักรวาลบอกพวกคุณไม่ได้เลิกจากกันนะครับ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะ เคลมเอาได้เลยนะว่าเป็นของคุณนะครับ แต่ก่อนจะเคลมนะ อืม ไปดูหัวใจคุณก่อนดีไหม โอ้ พี่หมอ เหมือนใครที่รอคอยอ่ะ ดีใจได้เลยนะ คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันดวงเป็น soulmate นะครับ พวกคุณตัดกันไม่ขาดหรอกครับ ชาตินี้คุณตัดกันไม่ขาด ต่อให้แยกออกจากกันหัว กายห่างกันไปแค่ไหน แต่หัวใจยังอยู่ชิดกันเสมอครับผม นี่คือพลังงานนะครับ เดี๋ยวมาถามคุณก่อน หัวใจของคุณตอนเนี้ย คุณเป็นยังไงบ้างหัวใจของคุณนะครับ ไปนะ เอาละ ไปดูหัวใจของคุณบ้าง หัวใจของลูกดวง มีใครพลังงานตรงไหม คุณรู้สึกยังไง เบื่อหน่าย มีความสุขอยู่กับตัวเอง หรือว่าทิ้งแล้ว หาคนใหม่ หรือยังไง อืม แฟนที่ดีคือแฟนใหม่ใช่หรือไม่ อ่า ใช่ไม่ใช่ เม้นกันมาได้นะครับพี่หมอ เปิดพื้นที่ว่างให้พวกเรา enjoy กันตรงบริเวณนี้เนาะนะครับ เราจะได้เห็นว่ามีเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพวกเราอยู่เยอะเลยนะ ใน channel ของพี่หมออะตอมนี่นะครับ มา เราไปกันต่อนะครับ มา ตัวคุณเองรู้สึกยังไงกับเขา ไม่เอาแล้วหรือยังไง จบ ปิดฉากหรือยังไง พี่หมอให้เล่าสี่คู่เหมือนเขาแหละ มา สงสัยอะไรพี่หมอถามเพิ่ม อืม มีใครพลังงานตรงไหม คุณรู้สึกยังไงครับ ต่อเขาคนนั้นน่ะ มีพลังงานไหม จบจากเลิกเลยไหม หรือยังไง เอาล่ะ เราไปฟึบเลยนะ อุ้ย อืม หลายอย่างเลยทีเดียวนะ นั่น นั่น โอ้ ไป ไปต่อเลยนะ ตัวคุณเองอ่ะ พี่หมอเห็นพลังงานของความ คุณยังกระหาย คุณยังแบบมีความรู้สึกว่า บางทีคุณก็นึกถึงความสุข ความหลังเก่าๆ ความรื่นเริงนะครับ ความสนุกสนานของเขาคุณยังมีภาพ คุณยังมีภาพเก่าๆอยู่นะ แล้วก็คุณก็ยังแบบคำว่าอยากเนาะ มีคำว่าอยาก กระหายอยากจะกลับมา return กัน หรือว่า reunion กันอีกทีนึง คุณอาจจะมีความรู้สึกแบบคุณต้องการที่อยากจะมีเขาข้างกายอยู่ บางครั้งคุณอาจจะมีความรู้สึกเหมือน เหมือนแบบอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ย บางทีมันมีพลังงานของคำว่าคิดถึงก็ได้นะครับ คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ อยาก ถ้าใครเคยมีแบบประเด็นกันแล้วเนาะ หมายถึงว่าเคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วอะ หมายถึงว่าคุณกำลังคิดถึงเรื่องบรรยากาศของ อืม การสัมผัสกันทางกายอะ พี่หมอพูดแบบนี้แล้วกันเนาะ อืม นะ บางทีคุณก็มีแวบบ้าง คิดถึงบ้างเรื่องนั้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเองอ่ะ คุณกำลังถามตัวเองอยู่อะครับ คุณกำลังถามตัวเองในความรู้สึกลึกๆอยู่เหมือนกันว่า ความรู้สึกเนี้ย ความ ความสัมพันธ์เนี้ย มันดีเหรอ จะเอาเหรอ มันถูกกรอบใช่ไหม มันมีกรอบอยู่นะ จะเอายังไงจะข้ามกรอบไหม นะครับ จะกรอบ กรอบไม่ว่าจะกรอบอะไรก็ไม่รู้แหละ กรอบฐานะ ความเหมาะสม ศีลธรรมจรรยา ความถูกต้อง กรอบสังคม อะไรอย่างเงี้ย คุณกำลังถามเรื่องนี้ว่าเหมาะสมหรือเปล่า คุณกำลังคิดอยู่ว่าเรื่องนี้มันโอเคไหม นะครับ คุณคิด คุณคิดอยู่นะครับ แล้วก็ คุณเองอ่ะจริงๆแล้วคุณอยากจะสื่อสารคุณอยากพูดคุณอยากคุยในหัวใจเหมือนกันคุณอยากจะนับหนึ่งใหม่เหมือนกันนะครับคุณอยากจะคือพลังงานของคุณเหมือนกับอยากพูดอยากคุยเนาะแต่ว่าคุณลังเลแหละคุณอยากสื่อสารพลังงานของการสื่อสารเนาะแต่ว่าคุณลังเลคุณคิดวนไปวนมาเนาะเกี่ยวกับเรื่องของ ถ้าเกิดว่ามันต้องเริ่มต้นกันใหม่หรือการกลับมาเนี่ยคุณก็ยังคิดวนเวียนอยู่นะ ว่า มันจะ ถ้าถ้าถ้าเกิดต้องกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ แล้วจะบริหารความสัมพันธ์นี้ยังไงที่มันจะแบบว่ามันจะอยู่ได้บนบนบนโลกของคุณอ่ะบนโลกของคุณอ่ะมันจะอยู่ได้ยังไงนะครับมันจะอยู่ได้ยังไงคือมันจะต้องบริหารหรือว่ามันจะต้องทำยังไงให้มันให้มันผ่านไปได้ด้วยดีให้ความสัมพันธ์มันไม่มีปัญหาคุณกำลังคิดอยู่ อีกอันนึงอ่ะ พลังงานของคุณอ่ะ บางทีอ่ะคุณก็รู้สึกหลงไหลอ่ะ คุณรู้สึกว่าคุณตัดเขาไม่ขาดคุณมีพลังงานบางอย่างที่คุณหลงไหลหรือบางครั้งคุณก็ติดอยู่ในอำนาจของความโกรธก็ได้นะครับคือคำว่ามันเชื่อมต่อกันมันยังตัดกันไม่ได้เนาะมันยังมีโซ่ตรวนเชื่อมต่อกันอยู่นะครับซึ่งพลังงานเนี้ยมันเป็นพลังงานของเงาดำที่อยู่ในตัวของคุณเองหมายความว่าตัวคุณเองอ่ะยังรู้สึก อยากเคลียร์คุณรู้สึกอยากเคลียร์คุณรู้เรื่องราวทุกอย่างแล้วคุณรู้สึกว่าเรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้คุณเจ็บมากแล้วคุณก็มีคำถามหลายๆอย่างที่ผุดขึ้นในสมองของคุณรวมถึงมันเป็นกำแพงใจที่คุณรู้สึกว่าการกลับมาน่ะมันคุณคุณจะมีคำถามอะไรเยอะแน่นอนนะเนาะเรียกว่าคุณคุณจะไม่ได้มี emotion หรือว่าอารมณ์ที่มันเป็นแบบอ่อนโยนในบางครั้งคือในบางครั้งคุณมีแต่ว่าบางครั้งถ้าเกิดว่ากลับมาเนี่ย นะครับถ้าเกิดต้องกลับมาพูดคุยกันเนี่ยคุณอาจจะต้องมีคำถามถามเขาอยู่หลายๆอย่างและในลึกๆเองในจิตวิญญาณของคุณบางทีคุณโกรธ คุณยังมีความแบบเงาดำที่ซ่อนอยู่เนาะโกรธก็ได้คุณยังโกรธเขาอยู่คุณยังเคืองหรือคุณยังมีอคติ เขาอยู่เนาะอันเนี้ยคุณมีพลังงานนี้อยู่หรืออีกบางมิติบางคนอ่ะยังมีความหลง คุณมีความหลงนะครับความหลงคือหลงไหลคลั่งไคล้กับอดีตหรือว่าความสัมพันธ์ ที่ผ่านมาแล้วกันเนาะคุณหลงอำนาจของคุณอยู่บนความหลงแต่ว่าคุณก็พยายามที่จะ เรียกว่าคุมใจของคุณเองด้วยเหตุด้วยผลเนาะบางทีคุณก็ใช้เหตุผลในการตัดอารมณ์เหล่านั้น นะครับนี่คือพลังงานที่เกิดขึ้นในใจของคุณตอนนี้ ใครที่ติดตามพี่หมอมาจากอีกช anel หนึ่งนะครับฝากนะครับ กดติดตามนะครับกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วเราจะได้กลับมาพบกันและไม่พลาดนะครับความรู้สึกของเขาที่มีอยู่ทุกๆวันถึงคุณเราจะมาอัปเดตพลังงานนะครับหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะทำไมแบบทำไมพลังงานมันเหมือนเหมือนอยู่ที่เก่าเลยมันไม่ได้เคลื่อนนะครับพี่หมอจะบอกว่าโดยหลักการทั่วไปอะครับพลังงานพวกนี้มันมีคำว่าราศีนะครับตามศาสตร์แห่งโหราศาสตร์นะครับ ซึ่งมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของคนเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามองศาแห่งพลังงานนะครับตามศาสตร์พลังงานตามความเชื่อของโหราศาสตร์นะครับดวงดาวมันจะเปลี่ยนทิศพลังงานจักรวาลดวงอาทิตย์เปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนทุกอย่างความรู้สึกคนจะเปลี่ยนไปตามกระแสนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันเป็นช่วงไทม์ไลน์ที่จักรวาลต้องการสื่อสารกับคุณเกี่ยวกับพลังงานของคนคนนี้นะครับที่คุณอาจจะตรงกับพลังงานนี้นะครับซึ่งเราจะเห็นว่าจักรวาลน่ะนะครับเขาก็จะเรียกว่ามันเป็นช่วงที่เขากำลังจะเปลี่ยนถ่ายครับถ้าดูก่อนนะนี้ถ้าย้อนกลับไปดูคลิปพี่หมอพลังงานของความคิดถึงแต่ไม่ขยับมันจะเยอะมากแต่ตอนนี้มันเหมือนทรายของของพลังงานเริ่มจะแบบเหมือนพลังงานจะเริ่มเปลี่ยนแล้วครับโทนของมันจะเปลี่ยนจะมีการติดต่อสื่อสารกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะกันนะครับสวัสดีครับ
ความรักจากเขา ลึกซึ้งฝังใจเธอมา เหมือนของขวัญของกาลเวลาไม่อาจจะลบไป ความรักจากฉัน ไม่หวังได้แทนที่ใคร เพราะว่ารักต้องยอมเข้าใจ และพร้อมเดินด้วยกัน จะไม่ขอสัญญาถ้อยคำใดๆจากวันนี้แค่เธอเชื่อใจเท่านั้น อาจไม่เหมือนอยู่กับเขา คนที่ทิ้งเธอเพียงลำพัง ที่ตรงนี้จะมีฉันหากเธอต้องการ อาจไม่เหมือนอยู่กับเขาเธอฝันร้ายแค่เพียงเมื่อวาน แต่จากวันนี้ก็คงไม่เสียใจ จะไม่ขอสัญญาถ้อยคำใดๆจากวันนี้แค่เธอเชื่อใจเท่านั้น อาจไม่เหมือนอยู่กับเขาคนที่ทิ้งเธอเพียงลำพัง ที่ตรงนี้จะมีฉันหากเธอต้องการ อาจไม่เหมือนอยู่กับเขาเธอฝันร้ายแค่เพียงเมื่อวาน แต่จากวันนี้ก็คงไม่เสียใจ ไม่ทำให้เสียใจ